ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญกลางบ้านพนัสนิคมชลบุรี จัดขึ้นณสวนสาธารณะเทศบาลเมืองพนัสนิคม งานเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด จัดเป็นปีที่ ยี่สิบแปด โดยเทศบาลเมืองพนัสนิคม ในงานท่านจะพบกับงานอันยิ่งใหญ่ โดยวันแรกวันที่ สอง พฤษภาคม ท่านจะได้ชมขบวนแห่ที่งดงาม การประกวดรถจักสานใหญ่หลายประเภท การประกวดแต่งกายงาม หิ้วตะกร้านุ่งผ้าไทยลาวจีน การแสดงเองโก การประกวดจักสานกระเป๋าสวยญี่ปุ่น การประดิษฐ์สิ่งของจากใบตอง และนวดแผนไทย การแข่งขันส้มตำลาว การแข่งขันมวยตับจาก ชมการแสดงจากโรงเรียน ชมศิลปะมวยไทย ประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง และการสาธิตการละเล่นต่างๆ เล่นหมากรุกไทย การนวดแผนไทย เท่านั้นยังไม่พอ ท่านจะได้พบกับศิลปินชื่อดังอาทิ วันที่ สอง พฤษภาคม พบกับน่านฟ้ากาฬสินธุ์อาสยาม อ้ำนันทิยา หมอลำอ้อสโรชาคงคูณ หมอลำปอเช่บนเสียงแคน โชว์เปลี่ยนหน้ากากจีน การแสดงมายากล โชว์จากนักร้องที่กำลังดัง การแสดงเองโกของนักเรียน การแสดงสิงโตมังกรทอง วันที่ สาม พฤษภาคม พบกับวงคาราบาวพร้อมทีมงานเต็มวง หมอลำสิริวิมลชัยมงคล หมอลำสายฟ้าดาวดวงใหม่ โชว์เปลี่ยนหน้ากากจีน การแสดงมายากล การแสดงกายกรรม ตัวตลกโบโซโชว์ วันที่ สี่ พฤษภาคม ชมตั๊กแตนชลดา ป๊อตชัยชนะ หมอลำเพ็ญนภาชาลี หมอลำมนตรีเวียงคำ ฝนธนสุนทร หลินวลันรัตน์ ตัวตลกโบโซโชว์ วันที่ ห้า พฤษภาคม ชมลำไยไหทองคำ พร้อมทีมงานแดนเซอร์ เป้วิรศักดิ์ ดวลเพลงชิงทุน หมอลำเมรีหนองฮีใหญ่ หมอลำตูมตามวิวัฒน์ชัยใจภักดี โชว์เปลี่ยนหน้ากากจีน การแสดงมายากล การแสดงกายกรรม ก๊อปปี้โชว์ นอกจากนี้ยังมีร้านค้านับร้อยล้าน มีทั้งสินค้ามีทั้งร้านอาหารที่แสนอร่อย แล้วอย่างนี้ท่านจะไม่มาเที่ยวไม่ได้แล้วนะครับ